ก็นี่นะครับหลายๆคนที่เคยเห็นในทีวีที่เขาหารือกันเกี่ยวกับการบิวทำกฎหมายอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยเซตเพิ่งรู้เลยเห็นป้ายตรงเนี้ยเขาบอกว่าน้ำดื่มตรงเขาตรงเนี้ยเป็น high quality water เลยนะ ซึ่งสามารถใช้ดื่มได้นะครับผม แล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่เซต concern มากเลย อันเนี้ยมันเป็นที่เก็บกุญแจ แต่มันเยอะมากเลยเพื่อนๆคิดว่า โอ้ได้ยินไหมครับ ก็ คนไทยเยอะเหมือนกันนะครับที่นี่ สนับสนุนโดย Easy Study Abroad สนใจเรียนต่อสหรัฐอเมริกาและแคนาดา หรือสนใจฝึกงานในสหรัฐอเมริกากับเซตสามารถติดต่อทาง Line แอดหรือทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Good morning นะครับ มาเจอกับเซตอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้นะครับผมเซตอยู่ที่ Salt Lake City รัฐยูทาห์นะ ก็อย่างที่บอกเนาะหลายๆ คนคนไทยอยู่ที่นี่ก็อาจจะเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเดินไปเดินมาก็ได้ยินเสียงคนพูดไทยเยอะมากนะครับ หรือว่าอาจจะมาเที่ยวหรือเปล่าเนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมเซตกำลังจะไปสถานที่หนึ่งนะเขาเรียกว่าSolitude นะครับผมก็คือเป็นเหมือนอารมณ์แบบ snow อะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้ทานข้าวที่โรงแรมแล้วคุณลุงบอกว่าลองมาแวะดูนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า Salt Lake City รัฐยูทาห์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วรัฐเนี่ยคือมันมีอะไรพิเศษมีอะไร unique บ้างทำไมถึงเรียกว่า Salt Lake City อ่ะคลิปนี้คือคำตอบนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังไป แล้วเพื่อนๆสังเกตดูวิวที่นี่คือบอกว่าสวยมาก คือเอาตรงๆอะเซตอยู่นี่แบบไม่ว่าจะขับรถไปที่ไหนอะโคตรอิจฉาที่คนที่นี่เลย คือวิวสวยจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าหน้าหนาวนี่จะหนาวขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามาตรงภูเขานิดนึงแล้วนะ ก็จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือน LA บางโซนเหมือนกันนะครับผมเพราะที่นี่มันก็เป็นอารมณ์แบบภูเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะธรรมชาติเลยทีเดียวที่นี่ ดูรอบๆบรรยากาศดีมากอ่ะเขาบอกว่าช่วงที่เซตมาเนี่ยก็คือเซตมาช่วงเมษาเนาะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยและควรจะมาช่วงนี้ เพราะว่าไม่ได้หนาวมากแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับผมก็เพราะว่าที่เนี่ยถ้าหนาวอะเซตว่าก็ค่อนข้างที่จะหนาวเลยทีเดียวแหละ <laughs> เพราะดูจากบรรยากาศรอบๆหิมะแล้วนะก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็จะบอกนะว่าระหว่างทางที่มาเนี่ยวิวรอบๆนี่คือโคตรสวยเลย คือที่นี่อ่ะเซว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบแบบว่า adventure ผจญภัย hiking หรือว่าชอบเดินเขานะครับ แล้วก็คนที่นี่ดูคุณภาพชีวิต ดีจริงๆ ดูจากลักษณะละเพราะว่าปั่นจักรยานด้วยแล้วก็วิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ประชากรที่นี่มีแค่เท่าไหร่ที่เซต search มาประมาณ 3 ล้านกว่าเกือบ 4 ล้านนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะถ้าเทียบกับรัฐเมืองรัฐใหญ่ๆนะครับ อันนี้ทั้งรัฐนะที่มีประชากรประมาณนี้ เมื่อกี้เซต search ดูนิดนึงแล้วว่าถ้าขึ้นไปข้างบนตรงเนี้ยที่จอดรถอะเขาบอกว่าแพงมาก <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะแพงแค่ไหน แล้วข้างบนมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง Salt Lake City มีอะไรแบบดีบ้าง เพราะว่าหลายๆคนบอกว่า เฮ้ยเซตต้องลองมาให้ได้นะ เดี๋ยวเซตจะลองไปดูว่ามีอะไรดีจริงๆ เดี๋ยวดูไป เพื่อนๆจะบอกว่านี่ยังไม่ถึงเลยนะเซตตื่นเต้นกับวิวมาก คือวิวข้างทางมันสวยมาก อารมณ์แบบโคโลราโดอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้หิมะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอะแต่ยังมีหิมะตกอยู่นะครับผมข้างทาง เพราะว่า ในเมืองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีหิมะละเพราะว่าขึ้นมาบนเขานิดนึงนะครับ ที่Salt Lake City เนี่ยก็จะค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว แล้วคือแบบวิวโคตรสวยอะจริงๆโห พูดเลยว่าถ้าใครชอบแบบว่าวิวธรรมชาติ ชอบหิมะอากาศเย็นๆหน่อยเนี่ย Salt Lake City ห้ามพลาดจริงๆมาให้ได้นะครับ แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมเสร็จก็มาถึง Solitude แล้วนะครับ ก็อยู่ห่างจาก downtown Salt Lake City ประมาณสัก 20-30 นาทีไหม แต่ว่าเซตอะอยู่โรงแรมใกล้ๆไง ก็เลยไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับผมจะบอกว่าอันเนี้ยมาเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆพอ เพราะว่าเห็นราคาที่จอดรถแล้วจะบอกเลยว่าไม่ไหวรู้ไหมเท่าไหร่ 35 เหรียญเลยครับ โคตรจะแพงเลยอะ <laughs> เซตว่าไม่น่าจะไหวนะครับผม แล้วที่เนี่ยที่เมื่อกี้เซตดูอะแต่ละคนเนี่ยดูแบบว่า expert ทั้งนั้นเลย ก็คือที่นี่นะคนที่จะมาเล่น snow ส่วนใหญ่ที่นี่นะครับผมจะเป็นคนที่แบบว่า professional แล้วแบบว่า expert แล้วแบบเล่นเก่งแล้วอะดูจากแต่ละคนที่ลงมาแบบทางก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ที่นี่แบบชันมากเลยเสร็จว่าคนที่นี่ก็มันเป็นกีฬา คนที่แบบงานอดิเรกคนที่นี่อยู่แล้วอะเนาะเพราะเมืองหนาวเขาก็ต้องเล่นกีฬาสกีอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครนะที่ชอบสกีก็หรือสโนว์บอร์ดอะแวะมาได้ที่นี่ห้ามพลาดเลยถ้ามา Salt Lake City นะครับผม Solitude นะครับแต่ว่าค่าที่จอดรถนี่เซตไม่น่าจะไหวอะครับ ไกลไปไม่ใช่ไกลไปแพงไปเออ โหแพงจริงๆอะ ดูแต่ละคนเล่นแบบโหสนุกมาก จริง ๆ จะบอกว่าคนที่นี่nice จริงๆ ก็เมื่อกี้เขาก็ทักเซตนู่นนั่นนี่นะ เออ อย่างที่บอกว่าเอาตรงๆคือตอนแรกหลายๆ คนไม่รู้อะว่าSalt Lake City เนี่ยไม่ใช่ Salt Lake City ยูทาห์เนี่ยเป็น Red State นะครับผมก็เป็นเมืองที่เลือกRepublican เป็นหลักอะไรเงี้ยแต่หลายคนว่าจะโดนเหยียดจะอะไรหรือเปล่าเอาตรงๆคือตั้งแต่เซตมาเนี่ยคือคนที่นี่ nice มากแล้วก็ friendly มากนะครับก็อย่างที่บอกแหละคนดีก็มีทุกที่คนไม่ดีก็มีทุกที่อยู่ที่เราว่าจะเจอใครมากกว่าเนาะ เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเสร็จเขาก็เตรียมเล่นสกีกัน แต่เราเนี่ยแหละแต่งตัวไม่เข้าพวก เราเหมือนจะไปเดินป่าตัดอ้อยอะ โอเค โอเค ไปกันต่อเลยครับผม ก็ไม่น่าจะใช่แนวเราอะแต่จริงๆก็อยากลองเล่นดูนะ ก็เราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็เรามาจอดรถตรงนี้อยู่ข้างทางนะ จะบอกว่าที่จอดรถก็เสียตังค์เหมือนกันนะ แต่ถ้าเรามี National Pass Annual Fee ก็คืออย่างที่ซื้อที่เซ็ตซื้อไว้นะครับ อันนั้นอะเราไม่ต้องเสียนะเราสามารถเอาวางไว้ตรง หน้ากระจกรถ <laughs> เออครับก็แล้วก็เราก็ไม่ต้องเสีย ถ้าสมมติเราไม่วางก็อาจจะโดนค่าปรับหรือว่าโดนยกรถนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าตรงนี้มีอะไร อยากจะจอดแป๊บหนึ่งคือยังไงมาแล้วเราก็ต้องแวะให้ได้ถูกปะ เซจะบอกเพื่อนๆว่าก็เดินไปเดินมานะครับ ก็อยากรู้ว่าอากาศเท่าไหร่ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วนะ <laughs> เริ่มหนาวแล้ว4องศาครับตอนนี้แต่ว่ามันมีแดดด้วยแหละ มันก็เลยทำให้ที่นี่ไม่ได้รู้สึกว่าหนาวมากนะครับ ก็ใครที่อยู่ที่นี่นะครับ Salt Lake City Utah เนาะก็คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าปกติหน้าหนาวอะเขาหนาวสุดกันเท่าไหร่ที่นี่ <laughs> อยากรู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เซตกำลังจะลองไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังเดินข้ามสะพานตรงนี้มาละก็คือ บรรยากาศดีมาก อยากย้ายมาอยู่เลยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรให้ทำไหม แล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่เซต concern มากเลย อันเนี้ยมันเป็นที่เก็บกุญแจอะแต่มันเยอะมากเลยเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นที่เก็บกุญแจอะไร คือเหมือนคนมา hiking เล่นสกีแล้วก็เอาของมาเก็บไว้เหรอหรือยังไงเนี่ย <laughs> คือมันเต็มเลยดูดิ เยอะมาก <laughs> เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันก็จะเป็นที่เก็บกุญแจแล้วเขาก็จะมีรหัสอะไรอย่างงี้ด้วยนะคืองงมากว่าเขาเก็บอะไรกันเนี่ยแล้วของอะไรมันอยู่ที่ไหนเนี่ยงงเลย เนี่ยเซตเพิ่งรู้เลยเห็นป้ายตรงเนี้ยเขาบอกว่าน้ำดื่มตรงเขาตรงเนี้ยเป็น high quality water เลยนะ ซึ่งสามารถใช้ดื่มได้นะครับผม เออ เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าแต่ว่าเซตว่ายังไงก็ต้องใช้ฟิลเตอร์เนาะแล้วเขาแบบว่า <laughs> บอกว่าเนี่ยมันดื่มได้เลยนะอะไรเงี้ยเออยังไงคือใครเคยดื่มน้ำที่นี่ไหมแต่ก็อยากลองอยู่แต่ไม่น่าจะไหวเดี๋ยวได้ใช้insurance เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับอ่ะแล้วครับ ทัวร์ตรงนี้เสร็จละ ทัวร์ตรงนี้เสร็จละ เดี๋ยวไปกันต่อ อ่ะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไป downtown ว่ามันมีอะไรดีบ้าง ไหนๆมา Salt Lake City แล้ว ถ้าไม่ไป downtown ก็คงไปไม่ถึงนะครับ อ่ะ ไปกันเลย
Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling, and think about me the way I think about you. Could you tell me, should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine, 'cause this is.
เพื่อนๆเห็นข้างหลังเซตใช่ไหม อันเนี้ยเป็น City Hall สมัยก่อนนะ ก่อนที่จะมาเป็น City Hall แบบใหญ่ๆนะครับผม โห <laughs> คือมันอยู่ตรงข้ามกันเลยอะ อันเก่า แบบเก่า อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแบบใหม่ นี่นะครับผมและเซตก็ถึงแล้วนะ มา downtown แล้วมายูทาห์ก็ต้องมาที่State Capitol Hall นะครับที่ยูทาห์ก็คือเป็นที่ว่าการอำเภอที่นี่แหละก็เมื่อกี้เนาะอันเล็กๆเนาะแต่อันเนี้ยอันใหญ่ของจริงนะตอนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะไปตามเซตมาเลย ก็ที่ Salt Lake City เนี่ยหลายๆ คนอยากรู้ว่าเอ้ยเมืองสวยขนาดนี้คนอยู่กี่คนนะก็ Salt Lake City นะครับมีคนอยู่ทั้งหมดประมาณแบบเกือบ200,000 คนเลยนะในตอนนี้นะครับผมแล้วก็แต่ทั้งยูทาห์เนี่ยคนอยู่ประมาณ 3.5 ล้านเกือบ 4 ล้านคนเนาะที่ปีที่ผ่านมานะครับผมก็ค่อนข้างอยู่เยอะเหมือนกันนะคนที่นี่นะช่วงที่เซตมาเนี่ยมันจะเป็นใกล้ๆวันหยุดด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้วันอาทิตย์ก็คือส่วนใหญ่ State of Capitol เนี่ยเขาก็จะแบบมาปิกนิกกันมานั่งชิลกันอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวแล้วก็วันนี้แดดออกแล้วแบบบรรยากาศดีด้วยนะ เดี๋ยวเซตจะลองเข้าไปดูว่า State Capitol ที่นี่มีอะไรบ้าง ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้เข้าไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาให้เข้าไปหรือเปล่า ดูดิ นี่ขนาดขึ้นมาแล้ว แล้ววิวข้างหลังคือแบบสวยมากที่นี่ แอบเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
What's that?
ตอนนี้นะเซกำลังเข้าไปใน State Capitol นะ เฮ้ยเขาให้เข้าได้ด้วยวันนี้ นี่ขนาดวันอาทิตย์นะที่เซตมาตอนนี้ Yep, thank you. โหเพื่อนๆ สวยมาก ก็หลายๆคนเนาะที่ยังไม่เคยมา Salt Lake City ใช่ไหมบางทีเซตมาเซตก็อยากรู้เหมือนกันว่า Salt Lake City เนี่ยคนที่เขามาตั้งรกรากอะไรอย่างเงี้ยมาได้ยังไงเนาะแต่จริงๆก็วิกิพีเดียก็ได้แต่ว่าเซตก็รู้คร่าวๆประมาณนึงนะก็คือคนที่มาที่เนี่ยเขาหนีมาจากการกดขี่แล้วก็อพยพมาตั้งรกรากที่นี่จากอิลลินอยส์มั้งแบบเดินทางมาประมาณ 1,300 ไมล์เลยเพราะว่าคนที่มาตั้งรกรากเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเคร่งครัดในศาสนาแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาอะไรเงี้ยก็เลยหาที่มาตั้งรกรากที่นี่นะครับที่ Salt Lake City ก็เลยทำให้แบบเป็นเมืองอย่างทุกวันนี้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า คนที่เคร่งศาสนาขนาดนั้นอ่ะเขาไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับผม Salt Lake City เนี่ยเป็นเมืองหนึ่งนะ ในรัฐยูทาห์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเหมือนกันที่แบบว่าสามารถให้คนอยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าคุณจะแบบจริงๆศาสนาเคร่ง LGBT นี่ก็คือแบบต้องเคร่งเลยใช่ไหมที่นี่เป็นเมืองหนึ่งเลยนะครับที่เขาบอกว่าเป็น LGBT+ friendly นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างทั้งๆที่เขาแบบว่า เปิดกว้างแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งแบบว่าลกลากความเป็นแบบศาสนาแบบเก่าๆลงไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะบางทีเรามาเมืองใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้แบบว่าประวัติอะไรเยอะเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่เมืองที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับที่ ถึงจะเป็นอะไรที่เก่าแก่และเคร่งศาสนาแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมเขาก็หาจุดกึ่งกลางที่อยู่ด้วยกันให้แบบมีความสุขนะครับผมก็ โอเคครับ Salt Lake City ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เสร็จว่าก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนไทยหลายๆคนหรือใครที่สนใจจะย้ายมาเนาะก็อย่างที่บอกนะว่า City Hall เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบประมาณว่าที่ทำงานของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมของรัฐนี้นะฮะก็หลายๆที่ก็จะเป็นแบบว่าศาลเป็นแบบ ที่เขามาว่าถกเถียงกันก็นี่นะครับหลายๆคนที่เคยเห็นในทีวีที่เขาหารือกันเกี่ยวกับการบิวทำกฎหมายอะไรต่างๆนะครับก็ห้องนี้นะเป็นห้องที่ประชุมแล้วก็ใช้การแบบว่า ประชุมกันแล้วก็หารือกันเกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วก็ แบบว่าโหวตกันนะครับว่าเอ้ยกฎหมายนี้ควรผ่านร่างไหมสำหรับรัฐนี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่เห็นด้วยตาละเพราะว่าเท็กซัสอะจะเคยไปนะแต่เขาไม่ให้ถ่ายแต่เนี้ยถ่ายได้หมดเลยเออถือว่าดีมากเลยนะครับก็เป็นห้องที่แบบดูขลังมนต์ขลังเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ได้ยินไหมครับก็ คนไทยเยอะเหมือนกันนะครับที่นี่ <laughs> แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคนไทยเยอะมาก คือแบบเฮ้ยงงมากคนไทยอยู่ที่ Utah กันเยอะเหรอหรือเขามาเที่ยวกันเนี่ยยังไงใครอยู่ที่ Utah คอมเมนต์ให้เซตหน่อยนะครับ นี่นะครับระหว่างเดินออกมาจาก State Capitol นะ ดู <laughs> สวยมากวิวที่นี่ ก็ตอนนี้นะครับหลังจาก State Capitol เนาะเซตไปมาแล้ว ก็ตอนนี้เซตจะลองเดินดูใน downtown แป๊บหนึ่งนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือรอบๆ State Capitol นะครับ จะบอกว่าที่พักที่เนี่ยน่าอยู่มากเลย อยากรู้เหมือนกันว่าค่าเช่าที่นี่จะแพงไหม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านนะครับ ก็จะมีอพาร์ตเมนต์นิดนึงนะครับเมื่อกี้ อุ้ย อ๋อเขาตัดต้นไม้ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงอะไรเขาไล่หรือเปล่า ก็นี่นะครับอู้บรรยากาศดีมากเลย ก็คือตอนเนี้ยเมื่อกี้ยังร้อนอยู่ใช่ไหมตอนนี้เริ่ม เมื่อกี้ยังหนาวอยู่เออไม่ใช่ แล้วตอนนี้เริ่มร้อนละตอนนี้ โหบรรยากาศดีจริงๆนะเสร็จว่า แล้วดูบ้านหลังนี้สวยอะเห็นปะ สวยมากคือบรรยากาศดีมากเซตว่า area เนี่ยย่านตรงเนี้ยน่าจะค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่นะ เพราะอยู่ใกล้ๆ State Capitol ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น headquarter เลยก็จะเป็นออฟฟิศใหญ่เลยนะครับของมอร์มอนนิกายหนึ่งของศาสนานะครับผมก็เดี๋ยวเซตจะพาไปดู ที่ที่หนึ่งนะครับเขาบอกเป็นที่สำคัญและเป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งเลยนะครับของ Salt Lake City ว่าต้องมานะครับแล้วก็มันจะมีความเกี่ยวข้องกับถนนด้วย ซึ่งก็งงเหมือนกันว่ายังไงเนาะอ่ะแต่ที่นี่คือมีทิวลิปเยอะมาก ซึ่งเซตคิดว่า อากาศด้วยแหละคืออากาศเย็นอากาศหนาวแล้วคือทิวลิปก็แบบว่าปลูกที่นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่ไปแต่ละที่อะเขาปลูกทิวลิปกันทุกที่เลย แบบโห ตอนนี้นะครับผมเซตมาอยู่ที่ Temple Square นะครับเป็น Temple ที่แรกของ Salt Lake City นะครับหลังจากที่ คนมาตั้งถิ่นฐานแล้วก็แบบหนีการกดขี่เนาะมาจาก ชิคาโกนะครับอิลลินอยส์เนาะก็นี่เป็น Temple Square ที่แรกของ Salt Lake City นะครับแล้วรู้ปะถนนนะตอนแรกเซตโคตรงงเลยว่าเฮ้ยถนนที่นี่เหมือนประมาณแบบมันทำไมเป็นเลขเยอะจังมันทำไมไม่เป็นชื่อถนนเพราะปกติมันจะเป็นชื่อถนนใช่ไหมเขาบอกถนนที่เนี่ยคือนับตั้งแต่แบบว่าประมาณว่า Temple ที่แรกอยู่ตรงนี้ คืออันเนี้ยก็จะเป็น 1 บล็อกก็จะเป็น 100 บล็อก 2 บล็อกห่างจาก Temple ก็จะเป็น 200 3 บล็อกก็จะเป็น 300 อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเนาะที่นี่ ผมรู้สึกก็งงว่าทำไมไม่มีชื่อถนนเลยทำไมมันเป็นหมายเลขหมดเลยเนาะก็ถนนเนี่ยก็ไกลแค่ไหนก็เท่ากับ 100 เท่ากับ 1 บล็อก 1 ซอยนะครับ ก็ยิ่ง400 4,000อย่างเงี้ยก็เท่ากับ40 ซอยปะ400 อะไรประมาณนั้นแหละ เอออันนี้คือเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจเหมือนกันผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เพื่อนๆครับเซตก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเมืองแบบว่าศาสนาขนาดนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะที่เซตมา downtown เนี่ย คือ <laughs> จริงๆมันก็ต้องเปิดนะครับ ขนาดซูเปอร์มาร์เก็ตห้างต่างๆนะครับรัฐอื่นเขาก็จะเปิดทุกวันใช่ไหมแต่รัฐนี้นะครับผมห้างหรือว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ จะปิดวันอาทิตย์นะครับ เพื่อให้คนไปโบสถ์นั่นเองนะจ๊ะ ถ้าใครมา Salt Lake City Utah นะครับก็ทำใจนะว่าเอ้ยเราต้องแบบไปกินร้านอื่นแทนหรือกักตุนอะไรเงี้ยแต่บางร้านก็เปิดนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะร้านที่นี่วันอาทิตย์ก็จะปิดนะครับเพื่อให้คนไปโบสถ์กันนั่นเองนะครับ
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces. And
เอาละครับก็หลายๆ คนอยากรู้ใช่ไหมว่า Salt Lake City เนี่ยทำไมถึงว่า Salt Lake City มันเค็มเหรอ มันเป็นเกลือหรืออะไร ก็คือตอนนี้นะครับนี่ครับเซตอยู่ที่ Great Salt Lake City นะครับผมก็ตรงเนี้ยเป็นที่ที่แรกเลยนะครับที่สมัยก่อนเนาะคือคนที่มอร์มอนเนี่ยก็คือมาที่นี่แล้วก็มาเจอ lake ที่นี่นะครับผมแล้ว lake ที่เนี่ยก็คือมีความแบบเป็นน้ำเค็มเยอะมากเลยปกติทะเลมีความน้ำเป็นน้ำเค็มอยู่ที่ประมาณ 3%ประมาณนี้ป่ะแต่ที่นี่นะครับความเค็มคือแบบประมาณ 24%ถึง 25%เลย คือเขาบอกว่าเค็มกว่าน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณแบบ 4-8 เท่าเลยนะครับผมก็ที่นี่มันก็เลยบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเค็มแล้วสามารถลอยตัวได้ด้วยนะ แล้วก็เลยตรงเนี้ยก็เลยตั้งชื่อว่า Great Salt Lake City สมัยก่อนนะเป็นชื่อนี้ แต่ตอนเนี้ยได้เปลี่ยนชื่อนั่นแหละเป็น Salt Lake City รัฐยูทาห์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือที่มาของชื่อของเมือง Salt Lake City ยูทาห์นั่นเองนะครับผมที่หลายๆ คนเห็นไกลๆตรงนั้นน่ะไม่ใช่หิมะนะจ๊ะ อันนั้นเป็นเกลือจ้ะ น้ำมันเค็มมากตรงนี้คือน้ำมันจะเค็มมากเลย แล้วก็เวลาน้ำพัดมาแล้วก็โดนแดดแล้วก็มันแห้งอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับผมน่าสนใจเหมือนกันนะบางทีซึ่งก็ว่าเฮ้ยเมืองนี้มันทำไมเป็นมันเค็มเหรอหรือมันอะไรยังไง เพิ่งมารู้นี่แหละเออขับรถมาจาก downtown ก็ไม่ได้ไกลมากนะยังไงคนที่แวะมาที่คน <laughs> ยังไงใครที่แวะมาที่ยูทาห์นะครับ Salt Lake City ต้องแวะมาให้ได้นะตรงนี้ อยากลองชิมน้ำดูมันจะเค็มจริงวะ
Left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
นี่นะครับเซตอุตส่าห์ลงมาเลยนะ หลายๆคนกลัวไม่เชื่อว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่หิมะ มันไม่ใช่หิมะจริงๆ มันคือเกลือนะครับที่น้ำทะเลตรงเนี้ยน้ำทะเลอีกแล้วน้ำทะเลสาบตรงเนี้ยนะครับ น้ำจาก lake เนี่ย มันแบบแห้งแล้วก็ แห้งมันก็แห้งมันแห้งแล้วนะครับก็มาเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม มันนิ่มๆนะ แต่กว่าจะเดินมาถึงเนี่ยพูดเลยว่า ไอ้ตรงทรายตรงเนี้ยไม่รู้เป็นทรายหรือเปล่ามันดินอ่ะมันยุบยุบตลอดเวลาเลยเวลาเดินเข้ามาก็แอบกลัวเหมือนกันนะ แต่ก็จะมีกลิ่นเหม็นๆหน่อยนะมันเป็นอาจจะเป็นกลิ่นของแบบซากอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แบบ ตรงเนี้ย เค็มจริงหรือเปล่าลองชิมดูปะ ไม่เอา <laughs> เซตสงสัยมากเลยอะว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะคือเต็มเลยอะมันมีตลอดทางเลย อันนี้เป็นซาก ชั้น <laughs> มันเป็นซากนกอะครับที่ตายอะครับ ตอนแรกเซตคิดว่า มันเหม็นจากอะไรไม่แน่ใจว่าเหม็นจากนกเปล่าคงไม่ได้เหม็นจากนกอะมันอาจจะเหม็นจากน้ำที่มันเป็นน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับ Oh my god คือนกตายเต็มเลยอ่ะแปลกเหมือนกัน คือยังไงถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับน้ำเค็มอะไรตรงเนี้ยรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า ทำไมนกถึงมาตายตรงนี้เนาะแต่ว่ารู้แหละว่ามันจะมีปลาที่นกอ่ะกินอยู่ตลอดเวลามันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นปลาน้ำเค็มที่แบบเค็มมากๆนะครับ เมื่อกี้นะครับเซตบอกว่าเป็นปลาจริงๆเป็นกุ้งนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มแบบนี้นะครับ นี่ตัวกุ้งจะเป็นประมาณนี้เลย ที่อยู่ในน้ำทะเลที่เป็นเกลือนะครับ แล้วก็ที่ นกมากินกันนะ นี่ครับเพื่อนๆเซตเจอแล้วของจริง Utah Salt นะครับผมนี่ก็เป็นเกลือจากยูทาห์เลย เป็นเกลือที่กินได้นะครับ ไม่ได้เกลือน้ำทะเลเหมือนเมื่อกี้ที่เซตกินไม่ได้นะครับผม
Another night and I'm just walking, city lights and people talking, I don't know.
ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นเมือง Salt Lake City นั่นเองนะหลายๆ คนยังไม่เคยมาใช่ไหมเสร็จก็นำแบบว่าแบบว่ามาฝากนะว่าแบบเมืองนี้มีอะไรบ้าง Salt Lake City เนี่ยคือหลายๆ คนแบบเฮ้ย Salt Lake City มันต้องเป็นเมืองที่น่าเบื่อมากแน่เลย มันต้องเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีอะไรแน่เลย แต่มันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก มีประวัติที่น่าสนใจเยอะมากเลย ยังไงนะครับใครอยากให้เซตทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะและเดี๋ยวเซตจะพาไปที่ไหนอีกนะครับก็ติดตามคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กด ติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจาก Salt Lake City Utah ครับบ๊าย
I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling staring at your bedroom ceiling. And think about me the way I think about.